ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan
ทุกๆคนที่คุณรู้จัก ทุกสิ่งที่คุณทำ ล้วนถูกซื้อขาย ราคาของความซื่อสัตย์มักเปลี่ยนแปลงเสมอ
เรารอเวลานี้มานานที่แม็กซิมิลเลียนจะโผล่หัวออกมา นี่เป็นโอกาสเดียวของเรา
ไม่ต้องมากดดันเลย
แองเจล่าข้างหลังเธอ ฮ่า
มาช่วยกันอัดมันเถอะ
ไม่พลาดอยู่แล้ว
Genji นั่นเป้าหมาย
มาเลย